สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Blue Beetle กันดีกว่า Blue Beetle เองเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นหนังที่ทำเงินน้อยที่สุดในจักรวาล DCEU เลย โดยทำเงินเนี่ยไปเพียง 131 ล้านดอลลาร์เท่านั้นนะ ทุนสร้างเนี่ยก็อยู่ที่ช่วงราวๆ104 ล้านถึง 125 ล้าน ก็เท่ากับว่าขาดทุนอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราดูกันแล้วเราก็คงคิดว่าไหนๆ DC เขาก็จะยกเลิกไปทั้งหมดแล้วถูกไหมจบกันที่ Aquaman ภาค 2 แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่กันหมดเลยใน DCU ของเจมส์กัน แล้วก็ปีเตอร์เซฟาน ที่จะมีซูเปอร์แมนมีอะไรใหม่มาเนี่ยก็ว่ากันไปครับ แต่ทีนี้เองเนี่ยความสะพรึงของมันไม่จบแค่นี้สิครับผมหลังจากที่กระแสออกมาเนี่ยไม่ได้ดีเลยถูกไหมแล้วก็เป็นหนังที่ทำรายได้น้อยที่สุดในจักรวาล DCEU ด้วยซ้ำแต่กลับกลายเป็นว่าจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของนักแสดงผู้รับบทเป็น Blue Beetle เนี่ยเขาบอกว่า Blue Beetle จะกลับมาในจักรวาล DCU ใหม่ โดยจะใช้นักแสดงคนเดิมนั่นก็คือตัวของเขาด้วยนะครับผมโซโลมาดูเอนยาแต่ตรงนี้เองเนี่ยฟังดูแล้วแฟนๆ หลายๆคนก็บอกว่าโอ้อย่าเอากลับมาเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ไม่ได้ปังสักเท่าไหร่ แต่ตรงนี้เองเนี่ยจากบทสัมภาษณ์อ่ะก็ดูแล้วว่ามันอาจจะไม่ได้กลับมาอย่างที่หลายๆคนคิด เขาบอกว่าผมรู้ว่าเราจะได้เจอกับ Blue Beetle อีกครั้งอย่างแน่นอน ไม่ว่ามันจะกลับมาในหนัง Blue Beetle ภาค 2 หรือกลับมาที่ไหนก็ตาม มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากที่ผมได้ร่วมงานกับเจมส์กันและปีเตอร์เซฟาน ทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนที่คอยผลักดันผม แล้วก็ผลักดันตัวละครนี้ให้เข้ามาสู่จักรวาลใหม่ของพวกเขา แม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่พวกเขาคิดก็ตาม ตอนนี้ Blue Beetle นั้นกำลังมุ่งหน้าไปทางไหนอนาคตน่ะหรอ ตัวของผมเองก็คงตอบไม่ได้เหมือนกัน แต่ผมบอกได้อย่างเดียวว่าเราจะได้เจอกับ Blue Beetle อีกครั้งในเร็วๆนี้ ตรงนี้เองอ่ะผมมองว่าเจมส์กันกับปีเตอร์เนี่ยก็คงจะเสียดายตัวละครนี้ และที่บอกว่าไม่ได้เป็นอย่างที่หวังเนี่ยก็คงจะเป็นผลงานจากหนังนั่นแหละว่าหนังมัน perform ออกมายังไงรายได้เป็นยังไง แต่ผมคิดว่าถึงหนังออกมาไม่ดีเนี่ยเขาก็ยังแบบไม่อยากทิ้งตัวละครเนี่ยเพราะอุตส่าห์สร้างมาเพิ่งเริ่มมาเองถูกปะผมคิดว่าตรงนี้เองเนี่ยมันน่าจะกลับมาในฐานะ cameo มาเป็นตัวละครที่เกี่ยวข้องกับฮีโร่คนอื่นที่อาจจะสามารถมาเจอกับ Blue Beetle ได้ หรือว่าอาจจะเป็นหนังรวมฮีโร่อะไรแบบนี้ อาจจะไม่ได้มีหนังหลักเป็นของตัวเองอะแต่ยังแบบอยู่ในจักรวาลอยู่ เพราะว่าถ้าทำหนังภาค 2 ออกมาเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ใช่การตัดสินใจที่ฉลาดสักเท่าไหร่จากหนังภาคแรกกลายเป็นหนังที่รายได้น้อยที่สุดของ DC ไป แต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมก็คงต้องหวังให้มันออกมา success นั่นแหละนะครับก็หวังว่าจักรวาล DC ใหม่ DCU ที่จะทำออกมาเนี่ยคงจะประสบความสำเร็จมากๆ แล้วก็ไม่ซ้ำรอยเดิมแล้วนะครับแต่เอาจริงก็แอบเป็นห่วงเหมือนกันนะถ้ามันแบบไม่สามารถสลัดทุกอย่างจากจักรวาลเก่าแล้วมาเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ได้เลยอ่ะมันอาจจะมีความติดๆขัดๆหรือว่าอาจจะมีความไม่ต่อเนื่องอะไรกันอยู่นะ แต่ก็หวังแหละว่าขอให้มันออกมาดี ขอให้มันออกมา success นะครับท่านผู้ชมมองว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Comic World Daily หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็มาพูดกันสั้นๆเท่านี้ ช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่า เรื่องของ comic เนี่ยมันเงียบมากเลยนะ ไม่ค่อยมีข่าวอะไรอัปเดตเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้ามีอัปเดตอะไรมาเดี๋ยวก็จะเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังละกัน ตอนนี้สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดที่แฟนๆ comic เขารอดูกันอยู่ก็คงจะเป็นตัวอย่างของ Deadpool 3 นะ เขาคาดว่าน่าจะปล่อยมาเร็วๆนี้แหละในอีกไม่กี่วันน่าจะในช่วงสัปดาห์นี้ไม่ก็สัปดาห์หน้าอะไรแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยกับตัวอย่าง Deadpool 3 ยังไงในวันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Comic World Daily นะครับ